นี่โดนแน่
ได้นะ
เดี๋ยวก็โดน
เดี๋ยวก็รู้
ครับ
น่าจะได้กินโรตี
ปีดีมีความสุขมากๆนะครับ
ขอให้น้องมีสุขภาพแข็งแรงครับรับเลย
ก็ขอให้น้องมีความสุขมากๆครับปีนี้ก็ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงช่วยทีมนครไปที2ด้วยครับ
ครับขอให้น้องโอ๊ต มีความสุขมากๆครับแล้วก็ประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้ครับ
ฉายาอะไรโอ๊ต
โอ๊ตสองสิ่ง
มีอะไรอวยพรไหม มีจะให้มันไหมเดี๋ยว
ขอให้ปลอดภัย
ไม่อยากแกล้งเลยครับ
ว้าวหวานชื่นเรื่นรม คืนขมระสมใน
ย้อนหลังของโคเบลด้วย
อยากให้ถึงวันเกิดพวกคุณนะครับ
Happy birthday Happy
Birthday to you. Happy birthday to you.